มาค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาเล่นอ๋องกันนะจ๊ะ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า เล่นตัวชายแท้ทีไรไม่ค่อยจะรอด แต่ว่าตัวผู้ชายมันดีอย่างหนึ่งนะ คือว่าเวลาที่แบบว่าผีไล่เราอย่างเงี้ย เราสามารถยืนได้นานนิดนึง วิสเซนดาวแมนชั่น ด่านนี้มีโอกาสรอดสูง ตั้งแต่เล่นมาด่านนี้อะรอดบ่อยที่สุดแล้ว เดี๋ยวไปเปิดประตูก่อน อุ้ยได้ยินเสียงโซ่ รู้เลยว่าผีตัวอะไร หากล่องพิธีก่อน ส่วนมากผีจะไม่ค่อยลงมาข้างล่างนะ พยายามแบบว่าถ้าเราเกิดปุ๊บเราลงข้างล่างก่อนเลย ผีมันจะเกิดที่ห้องสมุด ถ้าจำไม่ผิดนะ ผีเกิดในบ้าน ผีน่าจะเกิดนอกบ้าน ผีบ้าอะไรมาเกิดในบ้าน ตรงนี้มียา ได้ยินเสียงโซ่ตลอดเลยอะ แสดงว่าคนคุกมันมันอยู่แถวเนี้ย หากล่องพิธี เพื่อนปักได้แล้วหนึ่ง สอง แสดงว่าคนคุกเขาสับสน ตรงนี้ ตรงนี้วางยันได้นี่ เออ เปิร์กที่เอามาวันนี้ก็จะเป็นนักล่าสมบัติ แล้วก็อะดรีนาลีน ประตูกระแทกหน้า จะได้ใช้ทั้งสาม perk หรือเปล่า ห้องโถง ไปสวดดีกว่า ระหว่างไปสวดเดี๋ยวหาของแป๊บนึง อะไรคะ ยูริ ใส่ปีกแล้วไม่กระตุกเหรอ เวลาใส่ปีกทีไรชอบกระตุก ประคำ เดี๋ยวเราขอสวดก่อนดีกว่า เดี๋ยวเลทเกมเดี๋ยวคนคุกเขาเล่นชำนาญแล้วเขาเล่นเข้ามือแล้วเล่นยาก
เปตวะปิศาเจวะ อาละวะกะทโยยะสังคังตาละวะตังทิวังสัพเพยักขา ปลายันติสุวะคัสสะ
เขาไม่กด F เลยนะเนี่ย
วชิราวุธังเวสสุวรรณังคันนะ คทาวุธังอาลวะสัง
น่าจะจุกแล้วก็ลืมกด F หรือว่ากดกด F ไปทัน
สาวุธัง ชมนัสสะ นยะยาวุธัง
อุ้ย ยูริสวดแตก
เมทิวาสัพเพยักขาปลายันตินะโมพุทธายะมหา
ช่วยกันเพื่อนจะได้เสร็จไวๆ
เปตวะปิศาเจวะ
เห็นผีละ
อาละวะกะ
เพื่อนมาร์ค F ละ
สัพเพยักขา
น่าจะได้พิธีนี้นะ
วะ วชิราวุธังเวสสุวรรณังคัน คทาวุธังอา
อุ้ยผีมา อุ้ย เออ น้ำมนต์ น้ำมนต์ไม่โดน อยู่ที่ถอย นางกระทืบ เอ้า ไปแล้ว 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 ขอสวดต่อแล้วกันนะ
สัพเพธรรมปิสาเจวะอา
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อาลาวกาทายปุริยะสังขันตลปัตตังทิสวะ
พิธีนี้ต้องได้แล้วล่ะ
ปักกสาวชิรวุธังเวสุวรรณคะทาวุธัง
เขาน่าจะเล่นกันอยู่หน้า หน้า หน้าบ้านน่ะ
กะในนยยาวุธังอิอิเมทิวาสัพเพยขายะละ นะโมพุทธายะมะ
หนึ่งพิธี
สัพเพธรรมปิสาเจวะอา อาลาวกาทายปุริยะสังขันตลปัตตังทิสวะ สัพเพยขาปยายันติ ปักกสาวชิรวุธังเวสุวรรณ
E Q E
อารยวกัสสะทุสาพุทธัง ยะนารมัสสะกะในนยยาวุธัง อิอิเมทิวาสัพเพยขายะละยันตินะโมพุทธายะมะวาสัจจะ
ขอจุดแล้วกันนะ ก็ จุดไปเลยสิจ๊ะ เมื่อกี้เห็นประคำอยู่ตรงนี้แวบๆ เดี๋ยวหาของก่อนเผื่อเพื่อนในทีมเขากำจัดสองพิธี เดี๋ยวนี้มันมีด้วยเหรอ มันมีคนกำจัดสองพิธีไหมทุกวันเนี้ย ยังไม่เคยเจอ ปลุกสายสิญจน์ก่อน อ๋อ ผีอยู่นี่ เร็วๆเข้ามา เข้ามา เข้ามา ทันไหมวะเนี่ย ปึ๊บ ไม่ทัน อุ้ยเหี้ย โดนกระทืบ ติมออกมา ติม แอบ อุ้ย โดนสายสิญจน์ มันไม่มีคะแนนขึ้นให้เราเห็นแล้วหรอว่าว่าเราทำ damage เราได้คะแนนเท่าไหร่อย่างเงี้ย ไปหลังบ้านก่อน หากล่อง ยิ่งถ้าเราเอา The Watcher มาก็ยิ่งดีนะแบบเนี้ย เพราะว่าเราจะได้เห็นของ ด่านนี้เล่นง่าย ตอนแรกฉันนึกว่าจะเล่นยาก เอาไปมาฉันชอบด่านนี้ที่สุดแล้ว มันเนี่ยจังหวะที่แบบวิ่งบนวิ่งวนข้างบนเนี่ยได้ดีมากเลย เดี๋ยวโซนยูริก่อน ยูริกำลังปักธูปอยู่ เออผีอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวไปล่อผีไม่ให้ไม่ให้นางขึ้นมาขวางพิธี ขึ้นมาแล้วขึ้นมา ยูริระวัง เออขึ้นมาแล้ว อียูริผีมา ข้าวสารเสกไป ข้าวสารเสก เออ โดนกระทืบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ปึ๊บ น้ำมนต์หนึ่ง สอง สอง เออ โดนตีฟรีว่ะ เจ็บเลยอ่ะ ประคำสาม ติม ติมตันให้หน่อย ติม อุ้ยอุ้ย เออ เอาไปกิน อุ้ยมันใส่เกราะว่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เออ อีกหมัด ขออีกหมัดละกัน อุ้ยอุ้ยโดน เจ็บนะเนี่ย เจ็บแล้ว เจ็บแล้ว ไปก่อน ไปก่อน ผีน่าจะไม่เห็น อ้าว ไปทางนู้นซะละ เราเห็นยาอยู่ข้างล่างนะหลอดหนึ่งเดี๋ยวเราจะลงไปเอา เพราะตอนเริ่มเกมเราเห็นแล้วล่ะ จำได้ แต่ระหว่างทางเดี๋ยวขอเปิดหีบก่อนเผื่อได้ยา เพราะว่าเอานักล่าสมบัติมาไง ถ้าเลือดเราต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสจะเจอเข็มฉีดยา รอบนี้น่าจะง่ายนะ เพราะว่าเพื่อนในทีมนี้เป็นงาน นอกจากเราจะหาห้องนานมาดูว่าเราจะเจอฆาตกรโหดไหม เราก็ต้องมาเสี่ยงอีกว่าเราจะเจอเพื่อนร่วมทีมที่เก่งหรือเปล่า ส่วนมากถ้าเราเจอเพื่อนร่วมทีมที่เก่ง เออ เขาก็ แบกเราได้ไง อุ๊ย พิธีเสร็จแล้วไม่ฉีดค่ะ ป่ะ ไปบวกผีกัน ตรงนี้ผูกได้ เดี๋ยวขอผูกสายสิญจน์ก่อน มันแอบไม่ได้เหรอ แอบผูกไม่ได้เหรอ อ๋อ มี มีคนผูกอยู่แล้ว ผูกไม่ติด ใช่ไหม มีคนผูกใช่ไหม มันถึงผูกไม่ติด อ่องตาลอยแล้วล่าสุด ติม ผูกอีติมเอาใหญ่เลย สักป้าบ ไม่โดน มันใส่เกาะอ่ะ ล่าสุดหมาบ้านฉันเห่าค่ะ ไม่ใช่เสียงในเกมนะ เสียงหมาที่บ้าน เออ เออ เดี๋ยวรอให้เกาะหมดก่อน อุ๊ย โห กระทืบไกลจัง เออ อยู่ดีถอย อยากได้ประคำอ่ะ ไม่ไหว ไหนผีอยู่ไหน อุ๊ย ยูริจะตายนะน่า เดี๋ยวเรา เดี๋ยวตามตามตาม ยูริมาช่วยแล้ว ยูริ มาช่วยแล้ว มาช่วยแล้ว อุ๊ย ตายเลย เออ นี่แหละด่านเนี้ยรอดง่าย ชอบเล่น แต่ถ้าเจอเบล ก็โอกาสรอดยากนะ เพราะอีเบลมัน มัน มันมีไอ้นี่ มันเดินไว ได้คะแนนเท่าไหร่ สามร้อยสี่สิบเอ็ด